นี่คือการรีวิว Wi-Fi 7 ที่ผมรู้สึกว่าปวดหลังมากที่สุด สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับรีวิววันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ใครที่อยากจะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีมักจะเจ็บก่อนเสมอนะครับ อย่างเช่นผมในวันนี้ก็หลายคนเนี่ยน่าจะได้ติดตามผมใช่ไหมครับว่าผมทำระบบ network ในรังโจรไปเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ลงทุนกับเราเตอร์ลงทุนกับ AP ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็วันนี้ทาง TP-Link เหมือนส่งมาเยาะเย้ยผมครับในการรีวิววันนี้ นี่คือเจ้า AP Wi-Fi นะครับที่เป็น Wi-Fi 7 Omada รุ่น eap773 ครับ แล้วทำไมผมถึงปวดหลังใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติคุณได้ติดตามผมเนี่ยผมก็มีใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่ครับ แต่ว่ามันเป็น EAP 773 ทีนี้ 772 กับ 773 2 ตัวนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ต่างกันเพียงแค่ตัวพอร์ตแลนที่เขามีตัวนี้ครับ ก็คือไอตัวเครื่องตัวนี้มันจะมีช่องเสียบแลนอยู่ใช่ไหมครับ ช่องเสียบแลนของตัว 773 ที่ผมซื้อมาใช้งานในออฟฟิศใหม่ของผมเนี่ย ตัวนั้นเป็นพอร์ตแลน10 กิกครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นพอร์ตแลน2.5 กิกครับ ทีนี้ทำไมผมรู้สึกโกรธแค้น TP-Link เหลือเกินก็คือ ตัวที่ผมซื้อมานะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 28,990 บาท 25,990 บาทนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวสเปคเหมือนกันทุกอย่างจากพอร์ตแลน10 กิกเหลือเพียงแค่ 2.5 กิกเนี่ยราคาเขาขายแค่ 8,490 บาทครับ โอ้โห ไม่เป็นผมไม่เข้าใจหรอกครับ เพราะว่าเอาตรงๆการที่เราใช้งาน Wi-Fi ครับ การที่เราเชื่อมต่อพอร์ตแลน10 กิกกับพอร์ตแลน2.5 กิกเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าใช้งานการโยนไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ speed ที่เรียกได้ว่ามันไม่ถึง 10 กิกอยู่แล้วนะครับผมพูดกันตรงๆเลยเพราะว่าการที่เราเชื่อมต่อการใช้งานจริงเนี่ย bandwidth มันจะมีการลดทอนมันอาจจะใช้งานได้สักประมาณ 3,000 ถึง 4,000 และถ้าสมมติเราใช้เป็นพอร์ตแลน2.5 เนี่ยเราเชื่อมต่อไป 3,000 กว่าวิ่งแค่ 2,500 ผมก็ว่ามันโอเคแล้วมันเหลือแล้วนะครับดังนั้นใครที่แบบว่าอยากจะจับต้องในส่วนของตัวที่เป็น Wi-Fi 7 ในราคาประหยัดเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นนาทีที่คุ้มค่ามากๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมวางแผนไว้แล้วครับ ตอนแรกบ้านผมผมกะว่าออฟฟิศจะเป็น Wi-Fi 7 บ้านจะเป็น Wi-Fi 6 ผมสั่งตัว AP Wi-Fi ของ TP-Link เนี่ยที่เป็นตัว Wi-Fi 6 มาไว้ประมาณ 15 ตัว ผมกะว่าจะขายออกให้หมด แล้วก็ซื้อตัว Wi-Fi 7 ตัวนี้มาใช้งานเนื่องจากว่าราคาเป็นมิตรมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ผมจะพามารีวิวระบบ network ในบ้านผมแบบคร่าวๆกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหลายคนสนใจตัวอินเทอร์เน็ตผมใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้งานอุปกรณ์ของทาง TP-Link แทบจะหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Switch นะครับที่มันเป็นตระกูล Omada นะครับและก็จะมีในส่วนของตัว Router นะครับซึ่งใน site บ้านผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้ Router ของทาง TP-Link แต่ว่าในส่วนของตัว Router TP-Link เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัว Cloud Controller อยู่นะครับข้อดีของเขาเลยก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อกล่อง controller แยกเพื่อจัดการเครือข่าย เพราะสามารถใช้ตัว Omada Cloud Essential ได้เลย มันคือตัว Router มันคือตัว VPN router มันสามารถทำงานได้หลากหลายหน้าที่มาก มีทั้งพอร์ต SFP Plus แล้วก็พวกพอร์ต LAN ต่างๆนะครับอ่ะทีนี้ผมจะพามาดูหน้าซอฟต์แวร์กันนิดนึงในการใช้งาน อันนี้คือระบบ Network ในบ้านของผมเลยนะครับ ผมเนี่ยก็จะมี AP อยู่ประมาณ 4 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่วันนี้ผมเสียบเข้าไปเพิ่มในบ้านของผมก็จะเป็นเจ้าตัว EAP 772 นะครับ ตัวที่มันเป็น AP Wi-Fi 7 นะครับ เพื่อเอาไว้กระจายสัญญาณ แล้วก็อีกหนึ่งตัวตัวนี้จะเป็นตัว TP-Link Omada ที่เป็นตัว Switch นะครับ แต่เป็น Switch ที่สามารถจ่ายไฟผ่านพอร์ต LAN ได้ก็คือเจ้าตัว PoE นั่นเอง เป็น Switch แบบ 2.5 กิกนะครับ สามารถจ่ายไฟให้กับตัวนี้ได้ ซึ่งผมจะลองต่อเข้าไปในตัวระบบบ้านผมโดยไม่ต้อง set up อะไรเยอะเลย เนื่องจากว่าตัว Omada Cloud เนี่ยมันมีความเทพตรงที่ต่อให้คุณไม่ได้อยู่ที่หน้าไซต์งานนะครับ คุณสามารถส่งอุปกรณ์ตัวนี้ไปให้หน้าไซต์งานแล้วให้เขาแค่เสียบสายแลนแค่เสียบสวิตช์ตัวนี้แล้วคุณสามารถจัดการ manage เพิ่มได้เลย อย่างตอนนี้ผมเสียบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เรามาดูหน้าจอกันครับ ก็อันนี้เป็นหน้า Omada Cloud ของผมนะที่ใช้งานอยู่ในบ้านผมเนี่ยมีสวิตช์อยู่ 4 ตัวมี AP อยู่ 4 ตัวมี Client เชื่อมต่อนะครับพวกคอมโทรศัพท์มือถือทั้งหมด 107 ตัวด้วยกัน ตอนนี้ที่ผมติดตั้งเข้าไปก็คือเป็น AP กับ Switch ใช่ไหมครับ ผมจะลองเข้าไปดูในโหมด AP กันก่อนนะครับ AP ตอนนี้จริง ๆ มันจะมีขึ้นมาอีก 1 ตัวเป็นตัวที่ 5 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจะมี AP 1 ตัวอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ มีตัวที่ 2สำหรับชั้น 2 ในฝั่งออฟฟิศทำงาน อันนี้จะเป็นตัวฝั่งห้อง live stream แล้วก็อันนี้จะเป็นของชั้น 1 ที่ผมใช้นะครับ ผมจะเป็นตัว EAP 773 นะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยจะเป็น EAP 772 ตัวนี้มันสามารถ set up ตั้งค่าผ่านตัวนี้ได้เลยทั้งหมดนะครับ ซึ่ง device name ตอนนี้ผมยังไม่ได้ set up นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง set up ผ่านตัวระบบ Omada และลองใช้งานกันนะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปเลยครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถใช้งานกันได้แล้วเราสามารถ config ได้นะครับผม โอเคปึ๊บ ตอนนี้ผมแค่double click มันก็เหมือนกับการ add เข้ามาที่หน้า config แล้วนะครับ แค่double click ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้มันกระจายสัญญาณ Wi-Fi แล้วเราจะมาลอง test ผ่านตัว EAP 772 ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะเชื่อมครอบคลุมระบบทั้งบ้านผมทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะอยู่ใน Account เดียวกันนะครับตอนนี้รอให้มัน config มันจะดึงค่า config จาก Wi-Fi ตัวอื่นๆของผมครับ แล้วก็เข้ามาเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คือเสร็จแล้ว นี่คือเป็นการ set up 1ตัวที่เสร็จ แล้วคุณอยากจะตั้งชื่อปรับเปลี่ยน detail คุณสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะเข้าไปที่ชื่ออุปกรณ์ก่อน config นะครับ name ผมจะตั้งเป็น EAP 772 นะครับผมนี่ LED ตัวนี้มันจะมีเปิดกับปิดนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ setting ตั้งค่าได้นะครับ device อันนี้คุณสามารถเซตอะไรต่างๆได้ตอนนี้ผมตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ ผมได้อุปกรณ์ 1 ตัวที่อยู่ในระบบของผมแล้วครับปุ๊บ มาแล้วเป็น EAP 772 อันนี้คือผม add ตัวที่เป็น AP เข้าไปนะครับ ง่ายมาก อันนี้ก็ในบ้านผมผมสามารถใช้งานต่อได้เรียบร้อย ทีนี้ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของตัวหน้า dashboard อีกหนึ่งรอบ AP ผมเพิ่มเป็น 5 แล้วครับ สวิตช์ในบ้านผมยังมี 4 ตัวอยู่เข้าไปดูกันนะครับ สวิตช์ผมมีสวิตช์ออฟฟิศตัวที่1สวิตช์ออฟฟิศตัวที่2สวิตช์บ้านตัวที่1สวิตช์บ้านตัวที่ 2 และตัวนี้เนี่ยมันมีสวิตช์1ตัวตัวใหม่มาใช่ไหมครับ ยังขึ้นเป็น pending อยู่นะครับ ก็รอการ set up ผมก็จะกด action นะครับปุ๊บ 1 ครั้งครับ
A few moments later.
พอหลังจากกดเสร็จนะครับ หน้าเว็บไซต์ก็จะมีการ refresh นะครับ แล้วก็จะมีการดึง status เพื่อเอามาลงทะเบียนให้มันอยู่ในระบบ Network ภายในบ้านของผม อันนี้คือวิธีการ setup ตัว Cloud นะครับผมผ่าน Cloud ของทาง Omada ทุกอย่างเนี้ยที่ผม setup ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันก็ได้ ผมจะอยู่อินเทอร์เน็ตที่ไหนอยู่เมกาอยู่รัสเซียอยู่ everything ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ผมสามารถจัดการตรงนี้ได้ และตอนนี้สวิตช์ตัวนี้ก็อยู่ในระบบคอมของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมสามารถจัดการตั้งค่าในส่วนของตัวสวิตช์ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นสวิตช์2.5 แล้วกัน ผมจะตั้งชื่อไว้จะได้จำได้ในระบบของผมนะครับผม apply จบ อันนี้ก็คือ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เจ้าตัว EAP 772 ตัวนี้กันดีกว่าว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันแรงขนาดไหน แล้วการทดสอบแบบใช้งานจริง real use ในห้องห้องนี้เนี่ยกับตัว AP ตัวนี้มันเป็นยังไง เรามาชมกันครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ เราเจอตัว EAP 772 แล้วใช่ไหมครับ ผมจะเข้ามาเช็ค Client นะครับ ก็ตอนนี้จะมี Extreme IT Notebook ก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ของผมนะครับ พร้อมทั้งโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ ตอนนี้ก็จะมีต่อติดตั้งเอาไว้ ผมจะมาลอง test speed กันดูนะครับว่าเชื่อมต่ออยู่อย่างเงี้ยข้างๆกันความเร็วที่วิ่งได้เนี่ยพอมันเป็นตัว Wi-Fi 7 มันจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย speed ที่ test ออกมาต้องบอกตรงว่ามันก็วิ่งประมาณ 800 กว่าๆแต่ว่าเน็ตบ้านผมเนี่ยสมัครไว้ที่แพ็กเกจ 2,000 ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะตัว iPhone เนี่ย ถ้าใครได้ติดตามข่าวนะครับ iPhone เนี่ยเป็น Wi-Fi 7 ก็จริง แต่มันเหมือนกับไม่รองรับ MLO มันยังได้แค่ 160 เมกะเฮิรตซ์อาจจะรองรับ MLO แต่ได้bandwidth ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ซึ่งมัน test ออกมาได้อย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ในการ test ทดสอบ speed กัน แต่ผมจะไม่ลองข้าง AP งี้หรอก เดี๋ยวผมจะไปลองแขวนตามจริงแล้วลองใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไป test เนี่ย ผมจะพามาดู Network Map ในบ้านผมก่อน อันนี้คือมันเป็นข้อดีของเจ้าตัว Omada ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมจะมีสวิตช์ตัวใหญ่นะครับที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์อยู่ 1 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเพื่อนๆ ใช้งานเราเตอร์ของทาง TP-Link เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นไอ้ตรงอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเราเตอร์ตัวนี้ขึ้นอยู่หัวสุด แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อตัวนี้ แต่ต่อเป็นตัวสวิตช์รุ่น SG 6654X ตัวนี้นะครับ ซึ่ง SG 6654X ตัวนี้ผมมีตัว Omada Controller มันก็เลยสามารถดูทั้งหมดได้นะครับ โดยเจ้าตัว 772 ของผมนะครับที่วันนี้เรารีวิวเนี่ย มันจะเชื่อมต่อผ่านมาเส้นทางตรงนี้ครับ สวิตช์1ที่อยู่ที่ Home มาที่สวิตช์3ที่อยู่ที่ออฟฟิศก็จะเป็นตัว SG 3452XP นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านมายังตัวสวิตช์2.5 กิกก็คือไอตัวที่อยู่บนโต๊ะตัวนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นี่ก็จะเป็นตัว SG 2210 XMP นะครับ ซึ่งตัวสวิตช์ตัวนี้ผมเชื่อมต่อมาที่ EAP 772 ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Client Group อยู่ 2 ตัวก็คือโทรศัพท์มือถือของผมนะครับ โทรศัพท์มือถือของผมกับคอมพิวเตอร์ของผมนั่นเอง มันก็คืออันเดียวกันเนี่ยแหละครับ เพียงแค่ว่า Client มันขึ้นซ้อนขึ้นซ้ำมาอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้เรามีโทรศัพท์ iPhone กับ ExtremeIT เนี่ย มันก็จะดูง่าย มันก็จะค้นหาได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับว่าตอนนี้ Wi-Fi ตัวนี้ Wi-Fi ตัวนี้ในออฟฟิศผมใครมาเชื่อมต่ออยู่และเป็น device อะไรนะ มันจะออกมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยเป็น Xiaomi เชื่อมต่ออยู่ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi 6G อุปกรณ์นี้ 2.4 อุปกรณ์นี้ 5G ก็จะมีการ detect ไว้ทั้งหมดเลยอันนี้ค่อนข้างสะดวกป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปลองทดสอบแบบใช้งานจริงแขวน AP ตัวนี้จริงๆกันดูครับป่ะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมลองย้ายมาติดตั้งแบบใช้งานจริงนะครับซึ่งบนหัวของผมตอนนี้ผมถอดเจ้าตัว 773 ออกนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัว 772 เข้าไปแทนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเอาโน้ตบุ๊กที่เป็น Wi-Fi 7 นะครับมาเชื่อมต่อ ซึ่งตรงนี้ใน Windows มันก็จะแจ้งไว้นะครับว่าผมเชื่อมต่อสัญญาณ6กิกอยู่แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณ5กิกอยู่นะครับความเร็ว speed ที่วิ่งได้เนี่ยก็คือ 2,882 นะครับทับ 2,882 ก็หมายความว่าขาดาวน์โหลดได้ 2,800 ขาอัพโหลดได้ 2,800 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเราใช้งานจริงกันพูดแบบตรงๆเลยนะครับคือเราจะใช้งานกันเป็นแบบเรียกว่ายังไงเดียถ้าพอมันเป็น 2.5 มันก็จะตันความเร็วที่ 2.5 ใช่ไหมครับ ผมก็จะมีเชื่อมต่อ NAS อยู่นะครับ ซึ่งตัว NAS ตัวนี้เป็น NAS ที่ผมใช้งานกันภายในออฟฟิศเนาะ เป็นของ Synology เนาะ เราจะลอง Copy กัน ซึ่ง NAS ตัวนี้ผมเชื่อมต่อเป็นแบบ 10 กิกไว้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้จะตันที่ 2.5 แล้วก็จะโดนลดทอนด้วยตัวคลื่นนะครับ ก็จะวิ่งที่ 2,800 แต่สุดท้ายก็จะวิ่งที่ 2,500 ผมจะลอง Copy ดูนะครับ ความเร็วที่วิ่งอันนี้จะเป็นแบบระบบ Network ภายในนะครับผม อ๋อ ผมลืมไปว่ามันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมใส่ในนบก็ได้นะครับ มา ปุ๊บ ผมลองลากเข้ามานะครับปั๊บ speed ความเร็วที่วิ่งนะครับ วิ่งที่ 24 26 30 แล้วก็วิ่งไปรวดเร็วปึ๊บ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 ไฟล์อาจจะเล็กไปนะ เพราะว่าจริงๆ มันจะวิ่งได้ที่ 250 นะครับ ก็คือตันเจ้าตัวพอร์ตมันเลย แต่ว่าไฟล์ตัวนี้อาจจะไม่ใหญ่มาก ทีนี้ลอง test ทดสอบผ่านตัว Speed Test แล้วกัน แต่เอาจริงๆ Speed Test ผมไม่ค่อยอยากจะ test ในออฟฟิศผมสักเท่าไหร่เลย เพราะว่าในออฟฟิศผมเนี่ยมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันตลอดเวลานะครับ มันก็จะไม่สามารถวิ่งเต็ม 2,000 ได้ เพราะว่า Client คุณน่าจะเห็นกันไปแล้วว่ามันมี100กว่าตัวนะครับ ดังนั้น speed เนี่ยมันก็จะโดนแชร์กันไปแชร์กันมา ซึ่ง test ออกมาเนี่ยก็ได้ 700 กว่าๆนะครับ แต่ความเร็วในการเชื่อมต่อเนี่ยคุณก็เห็นกันไปแล้วก็คือ 2,882 วิ่งจริงก็จะตันอยู่ที่ประมาณ 2,500 นั่นเองนะครับ ก็ลองคำนวณคูณกันมันก็จะได้เท่ากับตามจำนวนของตัวพอร์ต ถามว่าน่าสนใจไหมในมุมมองผมผมมองว่ามันน่าสนใจตรงที่ พอมันเป็นระบบ Omada Cloud อ่ะมันง่ายคุณ set up ยังไงก็ได้ขอแค่ให้มีคนติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปก็คือจบเลยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกมากๆนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือมันฟรีครับ เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะแบบว่าต้องมีการจ่ายค่าบริการรายเดือนรายปีเพื่อที่จะใช้คลาวด์ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ของทาง TP-Link Omada เนี่ยเขาบริการฟรีไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมใช้งานยาวๆ อย่างบ้านผมเนี้ยซื้ออุปกรณ์มาเรามาใช้งานก็ฟรีหมดจะเห็นแผนผังของผมอุปกรณ์เยอะมาก ลองคิดดูถ้าผมต้องมาเสียรายเดือนอีก ไม่ใช่เรื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกตรงๆนะครับว่าใครที่ทำระบบ network ใหญ่ๆนะครับการที่มีตัว Cloud Controller เข้ามาเนี่ยมันดีมากนะครับ อย่างอันเนี้ยหน้าเว็บที่ผมใช้งานอยู่ของทาง TP-Link Omada คือมันมีตัว dashboard นะครับที่มันบอกหมดเลย อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ใช้เราเตอร์ของ TP-Link เนาะมันเลยขึ้น No Connect Internet นะครับแต่มันก็จะมีบอกเลยว่า Switch เรามีเท่าไหร่ เรามี 5 AP มี Client มาเกาะเท่าไหร่นะครับหรืออยากจะดู status ต่างๆนะครับว่าเรามีการใช้ use load ต่างๆ ยังไงบ้างมีหน้าแบบ การเชื่อมต่อไปที่สวิตช์ตัวไหนนะครับ อย่างนี้ผมดูสวิตช์1ก็จะมีขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ หรือถ้าสมมติคุณอยากจะไปดูสวิตช์ที่ 2 ว่ามีอะไรเชื่อมต่อบ้างจ่ายไฟเป็น PoE ไหม หรือจะเป็นในส่วนตัวสวิตช์ที่ 3 นะครับ มีการเชื่อมต่อตัวไหนอยู่เนี่ยมันก็จะมีบอก status สถานะหมดนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว AP เงี้ยมีการใช้ช่วงเวลาไหนมี client เกาะเท่าไหร่ มันก็จะมีแจ้งบอกได้ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งดูเป็น map นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป map ในบ้านผมก็จะมีทั้งสวิตช์มีทั้งระบบ network มีอุปกรณ์ device ทุกอย่างมันดูผ่าน cloud ได้หมดนะครับเนี่ยตัว device มีอะไรบ้างก็ขึ้นตาม list นี้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว client ที่มาเกาะ เราสามารถดูเราสามารถเตะ เราสามารถจัดการได้ใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตเปลือง ใครใช้อัปโหลดเยอะ ใครใช้ดาวน์โหลดเยอะ ตัวนี้ก็สามารถดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เจ๋งจริงก็ผมแนะนำใครที่อยากจะเดินระบบ network แบบใหญ่ๆ ให้หาอุปกรณ์ที่เป็นตัว Cloud Controller แล้วชีวิตคุณจะดีครับ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน รอบหน้าผมจะมีอะไรเจ๋งๆ มารีวิวอีก รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ